สุดยิ่งใหญ่ แม็กซ์ ภัทรกฤต ดวงสนิท ผู้กำกับยอดเยี่ยม และดาราไทยเอเชียกว่า 100 ชีวิต เฉิดฉายร่วมงาน Asia Top Award 2023 ชมรมพัฒนาธุรกิจและทรัพยากรมนุษย์ ร่วมกับสภาสหพันธ์รักษาสันติภาพ UNPKFC และสมาคมการค้านักธุรกิจสากล WTA ร่วมกันจัดงานประกาศรางวัล Asia Top Award 2023 โดยมีวัตถุประสงค์ที่เล็งเห็นความสำคัญกับความสอดคล้องทางวัฒนธรรม ผ่านการแสดงออกทางด้านอุตสาหกรรมบันเทิง ที่ผลิตผลงานอันทรงคุณค่ามากมาย ผ่านสายตาโลก เกิดบุคลากร องค์ประกอบที่เกี่ยวข้อง อุตสาหกรรมย่อยที่รองรับการเจริญเติบโต เป็นพลังเงียบของวัฒนธรรม ที่พัฒนาไปเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจอันมหาศาล เกิดเป็นความภาคภูมิใจที่สมควรต้องมีรางวัลเฉพาะ จึงเกิดเป็นรางวัลอันทรงเกียรติของคนเอเชีย Asia Top Award นี้ขึ้น
ครับผมแม็กซ์ ภัทรกิจสนิทครับจากค่าย 86 ภาพยนตร์ครับผม
แน่นอนว่าวันนี้เนี่ยนำทีมนักแสดงนะคะ แล้วก็ในค่ายเนี่ยมาร่วมรับรางวัล
ครับ ครับ ผม
Asia Top Award รู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ก็จริงๆรู้สึกดีใจนะครับที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้นะครับซึ่งจริงๆ 86 ภาพยนตร์นะครับเป็นค่ายหนังเล็กๆนะครับที่อยากจะผลิตสื่อที่มันสร้างสรรค์สังคมนะครับออกไปสู่สังคมนะครับแล้วก็วันนี้ก็ถือว่าสื่อที่เราทำไปก็ประสบความสำเร็จในขั้นหนึ่งนะครับว่าซึ่งเป็นสิ่งที่น่ายินดีแล้วก็ภาคภูมิใจของชาว 86 ภาพยนตร์ของพวกเราครับผม
แน่นอนว่าหลังจากนี้จะมีโปรเจกต์อะไรดีๆออกมาไหมคะเกี่ยวกับในเรื่องของภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้กำลังจะมีคิวถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องใหม่นะครับชื่อว่า Let Me Tell You นะครับรักเธออยู่รู้ไหมนะครับซึ่งจะออกอากาศทาง VTV นะครับประมาณช่วงของวันที่ 5 ตุลาคมนี้นะครับก็สามารถติดตามดูได้นะครับทาง VTV ครับผม
ซึ่งก่อนหน้านี้ภาพยนตร์ที่ผลิตออกมา feedback เป็นอย่างไรบ้างคะ
ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เราทำหนังวายนะครับเรื่อง Location บ้านติดกันนะครับ ก็มีชื่อเสียงไปหลายๆประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นเวียดนามนะครับหรือว่าจะไปทางฟิลิปปินส์ต่างๆนะครับก็ถือว่ามีชื่อเสียงพอสมควรนะครับแล้วก็หลังจากนั้นที่ผ่านมาเราทำ The Missing Girl ค่ายเฮี้ยนโรงเรียนโหดนะครับก็ออกอากาศทาง VTV นะครับก็ได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีครับแล้วก็หวังว่าภาพยนตร์เรื่องต่อไปนะครับ Let Me Tell You นะครับรักเธออยู่รู้ไหมก็จะได้รับการตอบรับ ดีเช่นเดิมนะครับผม
ฝากแฟนๆให้ได้ติดตามหน่อยได้ไหมคะ แล้วก็ฝากโปรเจกต์ใหม่ๆ แล้วก็ช่องทางในการติดตามได้ที่ช่องทางไหนบ้างเนี่ยค่ะ
ครับผมก็สำหรับค่าย 86 ภาพยนตร์ของเรานั้นนะครับก็สามารถไปติดตามข่าวสารต่างๆได้นะครับที่ www.86ภาพยนตร์.com นะครับแล้วก็สามารถไปดูที่แฟนเพจของเราได้นะครับที่ 86film.th นะครับแล้วก็สามารถติดตามพวกเราได้ตามโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับแล้วก็เราจะมีผลงานต่างๆเนี่ยให้ได้ชมกันอีกมากมายในปีนี้แล้วก็ปีนี้เนี่ยยังจะมีรายการโทรทัศน์อีกด้วยนะครับเดี๋ยวไว้ติดตามกันในโปรเจกต์ต่อๆไปนะครับขอบคุณมาก